สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเนสออโต้คาร์นะครับ วันนี้เอารถตู้นะครับ มารวมให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ก็พอดีมันมีคิวถ่ายนะของบริษัทนะครับ ก็เลย แซมๆเข้ามาหน่อยนะครับ วันนี้มีประมาณ เดี๋ยวไล่ไปทีละคันแล้วกันเนาะคันแรกเนี่ยเป็น Commuter นะคันนี้ <coughs> Commuter ไมล์20,000เกียร์ออโต้ปี18คันนี้ Ventury ปี19นะครับไมล์130,000นะครับ แล้วก็คันนั้นเป็น Hyundai H1 นะครับ ตัว Limited 3 ที่มี 300 คันบนโลกนะครับ แล้วก็ตัวนู้นเป็นตัว Hyundai H1 Elite NS นะ เป็นตัวใหม่ปี 22 นะครับนะก็วันนี้เอา 4 คันนะ เดี๋ยวผมไล่ดูตั้งแต่คันแรกนะ คันนี้เป็นรถหน่วยงานของ โรงแรมที่พัทยา นะครับ เป็น Toyota Commuter 3.0 นะครับ เกียร์ออโต้สีขาว คือคันนี้บอดี้เดิม คือทุกอย่างเดิมหมดเลย นะครับ เป็นป้ายฟ้าแท้นะ รถเนี่ยได้สีขาวนะ กระจกคือเดิมหมดทุกบาน นะครับ เลขไมล์ อยู่ 20,000 อันนี้คือไมล์แท้เลยนะ ไมล์ตั้งแต่ซื้อมาเลยนะ ไมล์แท้เลยไมล์24,000นะครับ คือรถสวยจริงคันนี้ผมยอมรับเลยว่าดีมาก คือรถมันไม่ได้โป๊ะอะไรนะ มันเป็นรถเดิมโรงงาน มันเป็นเบาะแบบ 11 ที่นั่งอ่ะ 4 แถว 3 แถว 4 แถวเนี่ย 4 แถว นะ แล้วก็พวกโครงสร้างต่างๆนะครับ แก้มเนี่ยเดิม แก้มเดิม นะครับ ก็บ่งบอกได้ว่าด้านหน้าไม่มีกระทบ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูภายในห้อง <coughs> โดยสารนะสำหรับคันนี้สีขาว หายากนะ สีขาวเกียร์ออโต้ นะประตูโหค่อนข้างหนัก ค่อนข้างหนักนี่ บอกเป็น4แถวเนาะมันแถวละ3นะ4 3 12นะ4 3 12แล้วก็อันนี้อีก13ที่นั่ง นะครับแอร์ทุกอย่างเดิมหมดแล้วก็ เป็นเกียร์ออโต้นะครับแต่ว่าวิทยุอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ ไม่มี นะครับโครงสร้างเดิมสวยผมเคยถ่ายแยกไปรอบหนึ่งแล้วนะสำหรับคันนี้ นะครับแนวโครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวหลังคาหรือตรงไหนก็ตาม นะครับสวยมาก นะเนี่ย เดิมหมด นะครับเดี๋ยว ไม่รู้จะเปิดถึงไหมเนี่ย จะเปิดตัวห้องเครื่องให้ดูนิดนึงนะครับว่ารถเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน นะครับ ไม่รู้เขาล็อกไว้หรือเปล่านะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค เพราะว่าเมื่อก่อนก็ขายรถตู้เยอะอยู่ครับแต่ว่า เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ นี่ห้องเครื่อง แห้งมาก แห้งมากพี่ดูแผ่นกันความร้อนดิ เนี่ยสมแบบคือมันแมทกับตัวเลขไมล์มากเลยนะไมล์20,000 กว่าแล้วแผ่นกันความร้อนแบบไม่ยุ่ยไม่ขาดเลย นะรถเพิ่งเข้ามานะครับมันเครื่องมันยังไม่ได้คลีนแต่สังเกตว่าไม่มีสนิมแล้วก็ พวก paint mark ตามจุดต่างๆนะพวกเนี่ย เดิมหมด เดิมหมดคือสวยสะอาดกริบเลย นะราคาอยู่799 <coughs> 799 แผ่นเพจเดิม นะ Commuter นะครับ 3.0 นะครับย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะ ย้ำว่าเป็นเกียร์ออโต้นะ ครับ799นะครับแล้วก็คันถัดมาคันนี้เป็น Ventury นะครับเป็นป้ายฟ้าแท้เหมือนกัน เป็น Ventury สีขาวมุก Ventury เนี่ยเป็นรถที่นั่งได้9ที่นั่งนะครับแล้วก็ ตัวเบาะเนี่ยมันจะจาก Commuter เบาะเป็น4แถวใช่ไหมอันนี้มันก็เหลือ3แล้วตรงแถวสุดท้ายมันจะเป็นคู่ นะครับมันต้องนับรวมคนนั่งหน้าซ้ายด้วย นะคือลักษณะความสูงมันจะเตี้ยกว่า Commuter นะครับแต่ว่ามันจะกว้างกว่า นะครับ นะท้ายมันก็จะสั้นกว่าแต่เวลาขับมันจะขับคล่องตัวกว่า Commuter หน่อยแล้วมันเป็นรถที่ประตูสไลด์ข้างทั้งสองฝั่ง ประตูสไลด์ข้างทั้งสองฝั่งคือรถทุกคันพี่ไม่ต้องกลัวนะเราไม่ได้มีย้อมแมวนะเพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถ ของหน่วยงานบริษัทนะถ้าเป็นรถบ้านก็คือแจ้งรถบ้านเลย คันนี้ของครบนะครับมีม่านมาเรียบร้อยแล้วแล้วเบาะก็เป็นสีดำ เบาะก็เป็นสีดำ นะมันจะมีแค่3แถวเห็นไหมมันจะเป็น3 3 6 7 8 7 8ปุ๊บอันนี้9นั่งได้แค่นี้ แอร์ลักษณะแอร์เหมือนกันเหมือน Commuter แล้วก็ ตัวข้างหน้าเนี่ย จะคล้ายๆกันนะแต่ว่า พวกพวงมาลัยต่างๆอะไรพวกนี้ไม่เหมือนกันแต่เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติตัวเดียวกันเพราะเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน นะครับแต่ว่า Ventury เนี่ยมันจะมีทั้งดีเซลและเบนซิน นะมันจะมีทั้งดีเซลและเบนซิน นะครับคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยโครงสร้างเดิมแน่นอน นะครับโครงสร้างเดิมแน่นอน นะครับตัวนี้ปี 2019 นะครับเลขไมล์130,000ราคาอยู่ที่749ราคาอยู่ที่749นะครับผมการันตีโครงสร้างเลยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับประตูตรงนู้นก็เปิดได้นะเปิดคือรถมันเหมาะกับ ครอบครัวที่แบบมีเด็กด้วยว่าวิ่งเล่นตรงกลางได้แล้วก็เบาะชุดเนี้ยมันหมุนกลับหน้าได้มันหมุนหันหน้าไปทางข้างหลังได้ นะครับมันค่อนข้างสะดวกสบายสำหรับ Ventury ถ้าใครเคยได้นั่งเคยสัมผัส นะครับแต่ผมแนะนำใช้ดีเซลนะตัวนี้ดีเซล นะครับมันจะมีทั้งเบนซินและดีเซลนะเบาะมันจะเป็นสีดำมันจะไม่เหมือนตัว Commuter นะครับมันมีโลโก้ด้านข้างประตูนะครับ คันนี้749เนาะ แล้วก็คันถัดมานะครับเป็นตัว Hyundai H1 คันนี้ก่อนนะ Hyundai H1 ตัวนี้เป็น 2.5 Limited 3นะครับรุ่น Limited นะก็ตามชื่อเลยนะครับเขาจะผลิตมาแค่ ล็อตแล้วเท่านั้นคันนี้ก็เป็น1ใน300นะครับรุ่น Limited 3เนี่ยเขาผลิตมาแค่300คันนะครับเป็นรถสัญชาติเกาหลี นะมันพิเศษยังไงสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปชมนะแต่ด้านหน้ามันเหมือนกันนะอันนี้ปี19นะอันนี้ปี22สังเกตกระจงกระจังอะไรเหมือนกันไหมแต่สีตรงกระจังอะไม่เหมือนแล้วก็ชุดสเกิร์ตไม่เหมือนคันนี้มันเป็นตัวชุดแต่ง นะคันนี้เป็นตัว Limited 3นะครับ คือสิ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะผมว่าเป็น สี ของเบาะ สีของเบาะ นะครับ สีของเบาะ นะครับ แล้วก็พวกแผ่นเพจต่างๆ สีของเบาะ นะครับ แล้วก็หน้าจอตรงกลางนะที่ถูกอัปเกรดมานะหน้าจอตรงกลางที่ถูกอัปเกรดมา สีของเบาะมันจะไม่เหมือน ตัวธรรมดา แล้วก็มีหลังคาสลูป นะมีหลังคาสลูป นะมีหลังคาสลูป2ตอนนะ มีด้านหน้าด้วย นะครับ แล้วก็มี ด้านหลัง แล้วก็มีด้านหลัง นะมีด้านหลัง ตัวนี้มันจะนั่งได้แค่ประมาณ 9 ที่นั่ง เหมือนกัน เหมือน Ventury เลย แอร์จะเป็นแอร์ราว นะครับ แอร์จะเป็นแอร์ราวนะแล้วก็มีจอตรงนี้ อันนี้คือจอจากโรงงาน อ้าวสวัสดีครับ จอจากโรงงาน นะครับ เป็นจอจากโรงงาน 2 อันเลย นะ อันนี้คือตัว Limited 3 นะครับ แล้วก็ คันนี้เป็นตัว Hyundai H1 NS เป็นตัว NS นะ เป็นตัวที่เป็นชุดแต่ง นะ เป็นตัวที่เป็นชุดแต่งนะ ปี 2022 นะครับ ราคาอยู่ที่ 989 นะ ไมล์ 35,000 มันจะได้ชุดแต่งด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัว ด้านหน้ามันจะ สีเบาะมันไม่เหมือนละ ร่องแผ่นเพจมันก็ไม่เหมือนแล้วนะ แผ่นเพจมันย้ายไปอยู่ด้านข้าง นะครับ ตัวมันจะเป็นสีเบจ แล้วหลังคาไม่มีสลูป หลังคาไม่มีสลูปนะครับ ตัวแอร์เป็นลักษณะแอร์ราวเหมือนกัน สีมันจะออกโทนแก่ๆนิดนึง <laughs> มันจะออกโทนแก่ๆนิดนึง นะครับหากใครสนใจนะ ก็สอบถามได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ ก็ยังว่างอยู่ทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Hyundai H1 นะครับ เป็นตัวElite NS คันนี้ นะครับ ราคาอยู่ที่ 989 นะ เพราะว่ารถใหม่แค่ 35,000 นะ คันนี้เป็นตัว Hyundai H1 Limited 3 นะครับ คันนี้ปี 19 รถบ้านไมล์ 110,000 นะครับ ราคา 899 นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น Ventury ปี 2019 เช่นกัน นะครับ ไมล์ 130,000 นะ Ventury คันนี้ 749 นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นตัว 3.0 Commuter นะครับ ปี 18 นะครับ ราคา 789 เอ้ย 799 นะ คันนี้ 799 ก็ 4 คันครับพี่ฝากไว้ด้วย ใครสนใจก็ โทรเข้ามาได้เลย 096-535-5153 รถอยู่กรุงเทพมีนบุรีนะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอารถอะไรมารีวิวให้ชมนะ ก็ฝากขอบคุณพี่ๆที่ดูจนจบด้วยนะครับ หรือว่าเข้ามาดูก็แล้วแต่นะฝากไว้ด้วยครับ